โอเคนะครับ และนี่ก็คือรายการ
รายการ
รายการ รายการ
โอ้นายจะบอกว่า
สปาร์ตันเคอร์บี้
<laughs> รายการ
รายการ
Kirby Killer Gamer นะฮะ
แล้วก็รายการ The Infinity Game Casting นะครับ
ครับวันนี้ก็ เวลสุด
มาถ่ายวิธีเย่เย่เย่ขอรับก่อน
ยี่สิบ Die in Minecraft นะฮะ เย่เย่
เย่เย่
เย่ นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ
โอเค เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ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  วิธีที่หนึ่งก็คือ
หนึ่งคือ ตกโลกตายห่านะครับ อย่างเช่น
แบบนี้ เย้เย้เย้
นี่ก็ ไม่ตก no no
เอ
no
อเย้เย้เย้
no อือล่ะ
เย้
เออ เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยตกกระจายเลยมาจากไหนตกกระจายหมดเลย
โอเค วิธีที่สอง
สอง จมดินตายห่า อ่ะเป็น อือ ไม่ตายต้องอีกทีอ่ะอืออืออ่ะอ่ะอืออ่ะอืออือแอะอือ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  ตา แล้วหายใจไม่ออกแหละ วิธีที่สาม
ยัง คัด อ่ะ เริ่มเลย เอาเข้ามาดิ
เล่นกับแอดมินเฮ้ยแอดมินสวัสดีครับ มากันหน่อยไหมครับ
เออ
<laughs> ตีเหรอตีเหรอตีเหรอฮะ ตีเหรอ ตีเหรอ
เอ้ย
ตีเหรอ
ชิงเก
โอ้
เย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 
โอ้ บอกอย่าทำนะตามในคลิปนะครับงั้นคุณอาจจะโดนแบนก็ได้วันนี้ตอนกลางคืนนี่ท้องฟ้าช่างสวยจริงๆเลย
เออ มี creeper หนึ่งตัว
โอ้ไอ้เรื่องตอนนี้มันอะไรกันเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ไม่ตายครับเป็นไงครับโอ้โหเทพอ่ะเป็นไงอ่ะเฮ้ยนี่ โอ้โน
วิธี
เล่นกับ ที เอ็น ที
วิธีที่ห้าฮะ
โอ้ น่าเล่นจริงเลยอ่ะอ๋อ ยอดเลยน่าเล่นอ่ะ เฮ้ยแอดมินดูนี่ดิผมมี ที เอ็น ที เพียบเลย
เออ ไหน เอา เดี๋ยว ไหนอ่ะ
เห็นป่ะแอดมินผมอยู่ด้านบนเห็นป่ะผมมี ที เอ็น ที เพียบเลยเห็นป่ะ
เออ ผมก็มี redstone torch เหมือนกัน
แล้วคุณจะทำอะไรอะครับ
เย้
เฮ้ยครับเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้
เติร์ดเติร์ดเติร์ด
เฮ้ยไหนอ่ะนายเห็นได้ยินแบบว่า
แถวนี้มีแร่ทอง
นายเจอโกเยอะๆแยะๆใช่ไหมหรอขอดูหน่อยอยาก
เออไม่รู้เหมือนกัน ก็ลองขุดหาไปก่อนแล้วกัน เออเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอ๊ะ
เออเอา
เอ้ยเราเจอแล้วอ่ะนายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
โอ้
pickaxe ก่อนดีกว่า บ๊ายบาย
โอ้ หวานไหมอะ หมดแม่งเลย อู้ไอ้ ละวะอู้
โอเค นี่คือบ้านของเรา เอิมวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะ โอ้ นี่ไงเพชร โอเค เก็บใส่กล่อง โอเค ไปข้างนอกดีกว่า ไปละ
อู้บ้านแอดมินนี่ว่า เราเข้าไปดูหน่อยแล้ว ว้าว บ้านแอดมินนี่สุดยอดจริงเลยโอ้แม่งโคตรเล็กเลย เย็ดแม่งกองไม่ได้ไพรเวทด้วย เสร็จกู ไหนเปิดดูดิว่าในนี้มีอะไรบ้าง อู้เด็กแม่งเด็กแม่งเด็กไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอู้โคตรเฮ้ยปล่อยกูไปสัตว์อ้าจากกูไป คือคือเอะคือคือ คือ
โอเค เดิน เอาเดินมา เร็ว มาเร็ว มาด้วยกัน เอา
เฮ้ยวันนี้เฮ้ยวันนี้เรามีของมาให้เว้ยวันนี้จะมาเรียก Herobrine นะ
วันนี้จะมาบูชา Herobrine กัน
นะครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกนะครับ Herobrine นี่โหคิดว่าแก่งแค่ไหนโอ้กากากโด วะ เนาะ ใช่ป่ะ
เหรอ ไม่รู้
จริง Herobrine กากกันตายจุดไฟเลย
ฮะ โอเคนะ จุดไฟนะ
ฮะ
จุดไฟ ปิ้ง นี่ ต้องมองกล้องก่อน นี่ นี่คือ flint and steel
ไปเลยการ
หนึ่ง สอง ชึบ
ว้าว อุ้ยลูกบอลมาแล้ว อุ้ย อุ้ย อืม อืมอี อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no โอ้ยอ้า
เอ้ย
อ้า โอ้
โอ้ย
ไออยู่น้ำ
โอ้ย แหลกแป๊บนึง โอ้
น้ำเลย
เฮ้ย หันมาคุยกันก่อนดี
โอ้ โอ้นี่มันอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่มันอะไร
ทุกกดน้ำฟรีแน่นอนนะใครจะกดอ่ะ
กด กดเลย กดเลย
เลยกดเลย โอ้น้ำชาเขียว
พอกด อุ้ย
เยอะละ
เนี่ย เห็นเปล่า
เยอะ
อ้าว น้ำองุ่นด้วย
กันเลย
กินนะ เอื้อ
เงี้ยวติดฟิตอือ
อ้าล่วง
อืออือเอ้ยจะไปไหนอืออือเอ้ยจะไปไหนเอาก่อน
โอเค เดินมา ชึบ ใส่ของ โอเค นี่คือกิจกรรม ให้ใครกระโดดได้ คนนั้น ได้เพชรไปเลยในกล่องนี้ มีคนมาไหม มีใครมาให้รีบรายงาน
ต้องไปเจอคนแรก
ต้องต้องรายงานตัวด้วย
โดนอะไรเนี่ยโอ้ กระโดดเลยหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวต้องต้องตั้งกัน ตั้งหนึ่ง สองสามยอ โดดข้ามอ้าวเฮ้ยติด
หึ
ติดอือ อือ
เป็นไรครับ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอืออืออือ ขอเอาเว็บขอเอาเพชรไปก่อน
เป้เออ
อือ
เอ้า
โอ้ แล้วก็ตายอย่างมีความสุขพร้อมกับเพชรครับ แล้วก็ตายอย่างมีความสุขพร้อมกับเพชร
โอ๊ย รอก่อน เดี๋ยวจะไปด้วย เย้ เอาติด เอา ไปด้วยแล้วก็ เออ